จานเตยกำลังใจลอย คิดฮอดผู้ใดบุ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เพลงสุดท้ายเพลง
ขอบคุณค่ะ
สงสัยตะลึงในคำบอกของอุ๋งอิงเนาะ
ปราบเซียน
เตือนใจละเด้อ เอาตอนนี้หนึ่งผลงานเพลงซาซากันแล้วกันเด้อค่ะ เด็กตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้
ขี้มูกไหล
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจงทำเก็บทุนม.3 อย่างทำ
ว้าย ขี้มูกกะย่อย มันร้อนเนาะสู
ใจนี้ หอบย้ำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ตักสู้เก็บหากเก็บมี ขอเพียงได้ ไว้วง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ลานเหมือนฟ้าบันดาล ผลักดันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ เอาคืนงงของหัวหน้าวงกับเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาขอลำขอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นคือล้างถ้วยล้างชาม บ่เป็นว่าพ่อโปรดเมตตาเด็กน้อยตาดำดำลืมร้องแนมก่อนสอนนำเพิ่นว่าดังเสียงนี้ FC น้ำเขา ขอบคุณทุกกำลังใจในกันแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณที่สู้มาอีหลาตลอดเด้อ อีหลาขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่สู้ไปน้ำอีหลาตลอดเด้อจ้าเด้อ อีหลามาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อค่ะ ลองได้ช่วยกันลองเด้อแม่เด้อ
แม่นี่ละลูกสิซอย
หอบเอาความฝันมา ขอบคุณค่ะ ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ คนยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางผู้ลางสาว บ่เก่งละพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี
ขี้โมกอะไรพ่อขี้โมก
FC คนเก่า กราบลงกราบลูกบ่าวใส่เสื้อลายพราง ผู้หอบฝัน มาลัง เสียงปรบมือสวดๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะส่งเราช่วงต่อไปกันแล้วกันจ้าเดี๋ยวพบกับน้องนี้ในช่วงลำเรื่องต่อก่อนนะจ้าเด้อ
บ่าวเอกเพชรจันทบุรีเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องครับ
แซมเพชรลำไยเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องครับ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วสายจวด
ไอ้เป็นผู้น้อยไอ้เป็นผู้น้อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์กันเก่าก็ไม่แน่ ติดกับคันโกโตโยต้าบักขามแดงมาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าต้องเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าต้องเศร้าแล
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลัง หนุ่มหล่อเคยข้ามสาวตัวจนหัวแดง ติดกับคันโกโตโยต้าข้ามแสงผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขาอาลานแล้ว
ขอเสียงพี่น้องอุดรหน่อยแล้ว มาหลายครับพี่น้อง สอดแจ้งเด้อมื้อนี้สอดแจ้ง เขามีรถรับส่
มาแล้วพี่น้อง
งชมโยเมืองสาวไทยเรา เขามีรถมาอวดเป็นตำรวจเขามี
ทั้งหลอด
ได้
ร้องเพลงขี้มูกไหล
ขี้โมกอะไรไป ทั้งร้องเพลงทั้งขี้โมกทั้งเรียกกินทั้งเส้นออกมาดู <laughs> ได้หรอปะไอ้ ทั้งเรียกกินทั้งเส้นออก อะไรเส้นมาท่านเรียกกินรถ ถ้าจะไม่เป็นเล็กน้อยก็กินดอก
มันร้องอยู่ที่กำลังร้องเพลงมันก็ไหลออกไหลออก
<laughs> มันห่อนเนาะลูก แห้งห่อนมันแห้งไหล
ของใครก็ไม่รู้
วันนี้ไฟนี้รูบน สวมรอยเป็นอุ๋งอิง มื่อนี้ล่ะขึ้นฉากปะลูก ขึ้นฉากแรกไปจวด แม่ก็ขึ้นส้มท่วงคือกันไปเฮ็ดผมก่อนบัดนี้
คิวพอ
ซอยลูกแล้วๆไปซอยตัวเองก่อนบัดนี้
ไอลาซอยบ่
ฮะซอยเนี้ย
ไอลาซอยบ่
วันซุมีไม่อยู่ในเต็นท์น่ะร้องซอยเนี้ย ผู้ท่านนี่ร้องมาได้แล้วส้มทุ่งอ่ะ พลังงานกักไว้เอามาลองซอยอุ๋งอิงจะมาเปิดหาขัว ไปกักเอาไม่ก่อนมีเวลาทันมา
บ่ซอยกันจังได๋ติขี้มูกมันก็ย่อยเพราะของ
เออ ขี้มูกมันอะไรเพราะขี้มูก พวกน้ำหูน้ำตาน้ำดัง
มาเบิ่งหมอลำคือแต่งหน้าสวยเด้อจ้า
อันแม่กำลังสิไปนอนเลยได้ล่ะวะดิจ้า
สวัสดีค่ะ
สิไปนอนเลยได้น่ะแต่งหน้ามาเบิ่งหมอลำชื่อ แต่งหน้ามาเบิ่งหมอลำอีหลี ย่านนั่นย่านเขาว่าผู้ให้นะ แพ้ว่ามันไข่รถวะ
ว่าไปเปลี่ยนยูนฮอดคิวแล้ว
คิดฮอดเนาะพอเห็นหน้าแต่ว่าสองมือ เอากลับมาเนี่ยอย่าไปหลายมืออีกจากเที่ยเด้อ
โอ้น้ำ
ของเงาตัวน้ำบ่ เจอเลย กลับไปเต้นเข้ามาได้พี่น้อง เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไปสำหรับก่อนกันละกันพี่น้องจวด ไปเฮ็ดผมจกคอกบัดนี้ขึ้นเวทีตัวบัดนี้โอ้ยเรียนมาถึงทางอีกแล้วข่อย ทางกลับบ้านข่อยอยู่ไส ทางกลับบ้านข่อยอยู่ไสบัดนี้ หลงบ้านได้บัดนี้ โอ้ยเนาะ เออเห็นแล้วบัดนี้ ไปเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง สภาพสถานที่ หมองอยู่หมองเศร้า พูดบัดนี้มองอยู่พูดอ่ะ ออกไปทักหน่อยอีกผู้ได้เดี๋ยวนี้เพราะนั้นข่อยกระใจรักข่อยเรียนมา ส่งลูกส่งเต้าเจ้าเบิ่งดูเอา สงสารบ่มาบอกกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแต่งตัวต่อกันไปเร็วไปเร็ว